ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะง่วงไหมคะ อ่า ง่วง <laughs> ง่วงนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมีรางวัลของการคนที่ง่วงในวันนี้นะคะ ก็จะมี คำถาม หลังจากที่เราได้เรียนจบด้วยนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ได้ก้าวผ่านสอบผ่านมาเป็นพันจ่าแล้วในวันนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับทุกๆคนนะคะ ก็คือว่า เอ่อเราจงพึงระลึกไว้เสมอว่าเราก็เป็นหนึ่งในตองอูที่ไม่แพ้ใครค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองค่ะ นะคะสำหรับครูค่ะ ชื่อพันจ่าตรีหญิงรัชนีรุ่งไพโรจน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเก๋นะคะ ประวัติการรับราชการนะคะ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ก็ได้ทำงานอยู่ที่กองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพค่ะ ในตำแหน่งนักดนตรีวงดุริยางค์ราชนาวีค่ะ จากนั้นค่ะ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ถึงปัจจุบันค่ะ ก็ได้ปฏิบัติงานที่กองช่างโยธาฐานทัพเรือสัตหีบค่ะ ในตำแหน่งเสมียนกองช่างโยธาค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะมาสอนนักเรียนทุกคนนะคะ ในเรื่องของการทำโคมไฟด้วยขวดน้ำพลาสติก ในปัจจุบันนะคะเราจะเห็นได้ว่า ทุกๆประเทศเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของขยะมากขึ้น วันนี้นะคะก็ได้นำในเรื่องของ ขยะขวดน้ำพลาสติกที่เราไม่ใช้แล้วนะคะเขาก็จะเป็นขยะแล้วเพราะเขาไม่มีค่านะคะ แต่วันนี้นะคะเราก็จะมาให้นักเรียนนะคะได้รู้จักการที่จะนำขยะนั้นกลับมาใช้ประโยชน์ ได้เหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมอีกนะคะ เพื่อไม่ให้ ขยะนั้นไร้ค่าไปนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะมาสอนนักเรียนนะคะทำโคมไฟด้วยขวดน้ำพลาสติก มีใครเคยทำไหมคะ ไม่มี <laughs> ไม่มีนะคะอ่าวันนี้เราจะได้มาทำกันนะคะ ประโยชน์ของการที่จะทำโคมไฟด้วยขวดน้ำพลาสติกนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เรานะคะได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย อย่างเช่นบางทีเราจะไปซื้อโคมไฟเนี่ย อย่างน้อยต้องมี สองร้อยถึงสามร้อย บาทละ แต่ในวันนี้นะคะ ก็จะใช้เงินเพียงไม่เกิน สามสิบ บาท เราจะได้โคมไฟนะคะ แล้วก็จะสามารถนะคะทำให้เราเอ่อได้ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดในเรื่องของการเสริมธุรกิจของเราได้ด้วย ถ้าหากว่าเราทำบ่อยๆนะคะ เราก็อาจจะ สามารถนำไปขายได้ด้วยนะคะ คนในปัจจุบันนะคะก็จะชอบของของที่ทำด้วยมือ เช่น handmade อะไรพวกนี้นะคะ ในระหว่างที่ครูจะสอนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ ได้จดบันทึกตามไปด้วย แล้วก็ถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยอะไรก็คือสามารถถามได้เลยทันทีนะคะสำหรับท้ายชั่วโมงนะคะ ครูก็จะมีคำถามกับนักเรียนด้วยนะคนที่หลับหลังห้อง <laughs> นะคะ เห็นอยู่ไม่ต้องหันไปมองใครเลย <laughs> นะคะ ก็ เดี๋ยวหลังจากนี้จะขออนุญาตแจก คู่มือเอกสารการเรียนนะคะ ได้ครบแล้วนะคะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่สำคัญนะคะ ในการทำโคมไฟด้วยขวดน้ำพลาสติกนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็น ขวดน้ำพลาสติกค่ะ อย่างที่สองค่ะ ก็จะเป็นหลอดไฟ หลอดไฟนะคะ อย่างที่สามค่ะ ก็เป็นกระดาษไขค่ะ อันนี้คือกระดาษไขนะคะ อย่างที่สี่ค่ะ เป็นกระดาษแข็ง หรือกระดาษสา นะคะ อย่างที่ห้าค่ะก็จะเป็นกาว อย่างที่หกค่ะเป็นกรรไกรและ อย่างที่เจ็ดค่ะอย่างสุดท้ายมีดคัตเตอร์ค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำขวดพลาสติกเนี่ยมาตัด มาตัดให้เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ ก็ ค่ะ <laughs> เราก็จะตัดเราก็จะตัดขวดพลาสติกนะคะ ก็แล้วแต่ความต้องการของนักเรียนนะคะว่าจะตัดใครชอบสั้นๆ ก็ตัดสั้นๆนะคะ ใครชอบยาวๆก็ตัดยาวๆนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ เราก็จะวาดลวดลายบนกระดาษแข็งหรือกระดาษสาที่เราเตรียมมานะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูก็วาดลวดลายในกระดาษกระดาษสานะคะ จากนั้นค่ะ ขั้นตอนที่สามค่ะ เราอ่ะขออนุญาตค่ะ เมื่อเราวาดลวดลายเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้มีดคัตเตอร์กรีดลวดลายที่เราวาดเอาไว้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้คือกรีดมาแล้วนะคะ และขั้นตอนที่สามค่ะ เราก็จะนำกระดาษสาที่เราตัดมาแล้วเนี่ยมาติดกาว กับกระดาษไข นะคะ ติดกาวไปเลย ในระหว่างที่นักเรียน ติดกาวนะคะ ก็กระดาษสาเขาจะมีความเป็นเป็นกระดาษออกเป็นเป็นผ้านะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทากาวเราอาจจะต้องทาเยอะๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า กระดาษที่เป็น แนวผ้าแบบนี้นะคะ เขาจะติดกับวัสดุอื่นได้ยากค่ะ แล้วก็จะใช้กาวเยอะๆหน่อย ค่ะเมื่อติดแล้วก็จะได้เป็นรูปแบบแบบนี้ นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สี่ค่ะเราก็นำกระดาษที่เราทำแล้วนะคะติดกันแล้วนะคะ มาวัดมาวัด กับขวดน้ำพลาสติกโดยทำให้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 เป็นทรงนะคะ ก็จะเราวัดแล้วแบบนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็เอาออกมาติดกาว พอเราติดกาวแล้วนะคะเราก็อาจจะต้องกดเขานิดนึงเพื่อให้เขาได้ติดกันแน่นมากขึ้นนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้ หลังจากนั้นค่ะขั้นตอนที่ห้าค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็นำหลอดไฟที่เราเตรียมมานะคะใส่เข้าไปค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าโคมไฟจากขวดน้ำพลาสติกจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่นะคะ สวยไหมคะ <laughs> นี่นะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา ทำโคมไฟด้วยขวดน้ำพลาสติกกันนะคะสำหรับลายนะคะที่นักเรียนจะทำนะคะก็แล้วแต่ความถนัดหรือความชอบส่วนตัวเลยนะคะบางคนก็อาจจะชอบลายไทยก็ได้นะคะก็ไปกรีดเอานะคะค่ะต่อไปนะคะครูจะถามนักเรียนนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโคมไฟด้วยขวดน้ำพลาสติกมีกี่อย่างคะ
มีอยู่เจ็ดอย่างครับ
มีอะไรบ้างค่ะ
ขวดน้ำพลาสติกหลอดไฟ กระดาษไข กระดาษแข็ง กาว กรรไกร คัตเตอร์
ค่ะแล้วก็ขั้นตอนในการทำมีกี่ขั้นตอนคะ
มีอยู่ห้าขั้นตอน
ค่ะมีอะไรบ้างค่ะ
หนึ่ง ตัดบริเวณส่วนด้านบนของขวดน้ำออก และตัดตามขนาดความสูงที่ต้องการ วาดลวดลาย วาดลวดลายลงบนกระดาษแข็ง จากนั้นใช้คัตเตอร์กรีดตามรอยที่วาดลวดลายไว้ สาม นำกระดาษแข็งที่ทำลวดลายไว้ มาติดกับกระดาษไข สี่ ทำกระดาษให้เป็นรูปทรง โดยวัดจากขวดน้ำที่ตัดไว้ แล้วติดกาวให้แน่น ห้า
หลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวจะครูจะทำอีกรอบนึงนะคะ โดยที่ให้นักเรียนนะคะ ช่วยบอกขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะทำอะไรบ้างคะ
ตัดบริเวณขวดน้ำออก
ค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ
วาดลวดลายบนกระดาษแข็งจากนั้นใช้คัตเตอร์
ค่ะ ขั้นตอนที่สามค่ะ
นำกระดาษแข็งที่ทำลวดลายไว้มาติดกับกระดาษไข
ค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ
ทำกระดาษให้เป็นรูปทรงโดยวัดจากขวดน้ำที่ตัดไว้แล้วติดกาวให้แน่น
และขั้นตอนที่ห้าค่ะ
นำหลอดไฟใส่ในขวด
อ่านำหลอดไฟไปขวดเป็นอันเสร็จนะคะ อ่ะ น่าจะเข้าใจกันทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้จะขออาสาสมัคร ไม่ดีกว่าค่ะ เห็นนักเรียนง่วง ขออนุญาตเรียนเชิญนักเรียนเสกค่ะ ขึ้นมาเป็น <laughs> ขึ้นมาปฏิบัติให้ให้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ ในระหว่างที่เพื่อนปฏิบัตินะคะ ก็เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ได้บอกขั้นตอนเพื่อนนะคะ ค่อยๆบอกขั้นตอนนะคะ
หางานให้แล้ว
ง่วงอะเราอะที่อยู่ตรงนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ
วาดลวดลายบนกระดาษแข็ง
ค่ะ
แล้วก็ใช้มีดกรีด
นี่เหรอ
วาดลวดลายนะคะ แล้วก็ใช้มีดกรีดอ่ะกรีดมาแล้วกรีดมาให้แล้วค่ะ ขั้นตอนที่สามค่ะ
นำกระดาษแข็งที่วาดลวดลายไว้ติดกับกระดาษไข
อ่ะติดติดกาวค่ะ นักเรียน
ค่ะ
นักเรียนมือสั่นนะคะ
อาคากานี่ส่วน
ติดติดใช้กาวเยอะๆนิดนึง
นี่นะฮะ
อือฮึแรงๆดิพี่ เล็มๆเลยก็ได้
เอาแค่มุมมุม
ใช่
นึกว่าเอาทั้งแผ่น
ใช่เอาแค่มุมๆเอาแค่แบบว่าผ่านๆไป เอออ่ะติดติดพี่ทำ ค่ะขั้นตอนที่สามเสร็จแล้วขั้นตอนที่สี่ค่ะ
นำกระดาษ
วัด
โดยวัดจาก
เอาได้เลย
อัน
กาวให้แน่น
แล้วก็วัด ปากกาวผ่าพี่ ผ่าแรงๆเลย ค่ะและขั้นตอนที่ห้าค่ะ
นำหลอดไฟใส่ขวด
อ่าเราก็จะเอาหลอดไฟใส่ขวดไปนะคะสมมติว่าเราทำไปแล้ว <laughs> นะคะอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเพื่อนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการให้นักเรียนปฏิบัตินะคะเดี๋ยวขอตัวแทนแต่ละห้องมารับ เอกอุปกรณ์ด้วยค่ะ ขอสามคนค่ะ เอาไปแจก สามคน อันนี้ด้วย กาว เอออ่าได้
<laughs>
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็เราตัดขวดแล้วใช่ไหมคะขั้นตอนที่สองค่ะวาดลวดลายบนกระดาษแข็งค่ะขั้นตอนที่สามค่ะ เราก็ใช้กระดาษแข็งกับกระดาษสานะคะมาพันรอบขวดค่ะ ติดกระดาษสากับกระดาษไขก่อนนะคะ ตอนนี้แนะนำให้ใช้กาวเยอะๆนิดนึงนะคะเพราะว่ากระดาษสาเนี่ยเขาจะมีความติดกับวัสดุอื่นๆยากนะคะ ยากไหมคะนักเรียน อ่าแค่ทากาวคิดว่าจะยากนะคะ ทำอย่างอื่นยากกว่ายังทำได้นะคะ <laughs> สำหรับข้อควรระวังนะคะก็ เวลาที่เรากรีดกรีดลวดลายนะคะเราควรที่จะระวังของมีคมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคัตเตอร์หรือกรรไกรนะคะก็ระวังจะบาดมือด้วย ได้ไหมคะเสร็จไหมคะ เสร็จแล้วค่ะเก่งมากตบมือเพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมากนะคะเรียบร้อยมาก เพื่อนถามทำไมเสร็จเร็วจังค่ะ โอเค สำหรับการทำโคมไฟด้วยขวดน้ำพลาสติกนี้นะคะมันก็จะเป็นชิ้นเดียวในโลกของเราฉะนั้นนะคะเราก็จะมีความภูมิใจในตัวของมันเองว่าเมื่อเราเมื่อเราทำได้แล้วเนี่ยเนี่ยแหละคือฝีมือของเราและถ้าเรามีการพัฒนานะคะก็อาจจะทำให้เราสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยได้สรุปนะคะในอุปกรณ์ในการทำ โคมไฟด้วยขวดน้ำพลาสติกนะคะก็จะมีขวดน้ำพลาสติกค่ะมีหลอดไฟค่ะมีกระดาษไขกระดาษแข็งหรือกระดาษสาค่ะมีกาวกรรไกรแล้วก็คัตเตอร์ค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะก็จะมีห้าขั้นตอนค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็ตัดบริเวณด้านบนของขวดน้ำออกนะคะแล้วก็ตัดตามความสูงที่เราต้องการเลยนะคะขั้นตอนที่สองค่ะวาดลวดลายบนกระดาษแข็งหรือกระดาษสาค่ะแล้วก็จากนั้นใช้คัตเตอร์กรีดลวดลายที่เราวาดค่ะขั้นตอนที่สามค่ะนำกระดาษแข็งหรือกระดาษสาที่เราวาดลวดลายเอาไว้นะคะมา ติดกับกระดาษไขค่ะขั้นตอนที่สี่ค่ะเราก็ทำกระดาษนะคะที่เราติดกันแล้วเนี่ยให้เป็นรูปทรงขวดน้ำนะคะโดยเอาขวดน้ำเนี่ยมาวัดค่ะขั้นตอนที่ห้าค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็นำหลอดไฟมาใส่ในขวดนะคะแล้วเราก็ จะได้เป็นโคมไฟ จากขวดน้ำพลาสติกค่ะ สำหรับการเรียนในวันนี้นะคะก็จะไม่มีการสอบนะคะเพราะว่าคุณครูเห็นแล้วว่านักเรียนนะคะ ได้ ได้มี ความตั้งใจเรียน อย่างดีมากนะคะก็เลยจะไม่มีการสอบนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณครูคิดว่า จะให้ งานนักเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไปศึกษาดูเพิ่มเติมนะคะ ตามเว็บไซต์ที่คุณครูให้มานี้นะคะ ก็ไปดูเขาก็จะมีข้อมูลที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยไปหัดลองทำนะคะ การทำโคมไฟจากขวดน้ำพลาสติกนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนำมาส่งครูในวันพรุ่งนี้ นะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ก็ครูขอฝากคติพจน์นะคะ แล้วก็ข้อคิดเอาไว้ให้กับนักเรียนนะคะ ในวันนี้ ขยะยังมีคุณค่า แล้วพวกเราล่ะ วันนี้มีคุณค่าหรือยังขอบคุณค่ะ